ฝากให้คิด ปุยเมฆนภสร ระบบมีปัญหา คนข้างในเหนื่อยมาก ยื่นใบลาออกจากโรงพยาบาลรัฐ เรียกว่าเป็นประเด็นที่โลกออนไลน์กำลังจับตามองเลยค่ะสำหรับการยื่นใบลาออกของนักแสดงสาว ดีกรีคุณหมอ ปุยเมฆนภสร ที่เจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อความว่า เห็นช่วงนี้กระแสข่าวนักศึกษาฝึกงานลาออกจากระบบกันเยอะ ขอพูดในฐานะคนที่เพิ่งตัดสินใจลาออกมาละกัน งานในระบบหนักจริง แต่ถามว่าอยู่ในระดับทนได้ไหม ทนได้ ไม่ตายแต่ใกล้ตาย เสียทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต ขณะเดียวกันเจ้าตัวยังได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่าตนยังเป็นหมออยู่ ลาออกจากระบบไม่ได้แปลว่าเลิกเป็นหมอ ไม่ได้เปลี่ยนอาชีพ ส่วนงานในวงการถ้าหากตามกันดีๆ จะรู้ว่ามานานๆทีมากๆ แทบจะเหมือนงานอดิเรก และปัจจัยหลักๆที่ทำให้ลาออกคือ ปริมาณงานในโรงพยาบาลรัฐที่มากเกินไปไม่แฟร์กับคนทำงานค่ะ และสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงบนทวิตเตอร์ส่วนตัวอีกครั้ง พร้อมกับระบุข้อความว่า ขออนุญาตลบทวิตเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นอยู่นะคะ เพราะตอนนี้เรื่องเริ่มลามไปถึงพี่ๆสตาฟผู้ร่วมงานบางท่าน ซึ่งพี่ๆส่วนใหญ่ที่ได้ทำงานด้วยน่ารัก เราไม่อยากให้ใครต้องมาโดนล่างแหไปด้วยเลย แค่นี้ก็เครียดกันพอแล้ว ขอจบเรื่องราวนี้ ฝากไว้แค่ว่าระบบมีปัญหาค่ะ คนข้างในเหนื่อยกันมากๆ